โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire นะคะคุณจ๋า เราจะเราจะผมจะมาลองลองทดลองแบบที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะทุกคนการตั้งค่าปุ่มแบบที่ผมไม่เคยใช้มาก่อน นั้นแล้วเล่นถ้าเราไม่เล่นนะผมเนี่ยแล้วแล้วกระโดดแล้วแล้ววิ่งกระโดดเข้าไปใส่อย่างเงี้ยมัน สำหรับผมคือมันผิดวิธีนะทุกคน สำหรับผมก็คือมันต้องอย่างเงี้ยแบบมันต้องทำอย่างเงี้ย ใช่ปะ ก็คือเราเรากระโดดปุ๊บเรากระโดดเข้าเราเราไม่เราไม่ได้วิ่งใส่ศัตรูตรงๆไง ทำให้วิ่งใส่ศัตรูตรงๆแบบว่าเราเล่นอย่างนี้ทุกคน เห็นปะ ใครใครผิวใคร ใครเล่นโหมดธรรมดาหรือเล่นธรรมดาก็ ก็เนี่ยก็ใช้ปืนรุ่นหัวหรืออะไรก็ได้นะทุกคน เห็นปะเห็นป่ะพอเนี่ย เนี่ยเห็นปะ ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรทุกคน เครื่องผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันจะไม่ใช่ว่าจะเล่นคล่องอะ เออคือต้องเข้าใจด้วยว่าผมไม่ค่อยจะเล่นคล่องอะไรอย่างนี้ แค่นี้แค่นี้พอทุกคนนะมันจะเห็นง่ายมันจะเห็น ผมว่าเอาให้มองไม่เห็นเลยดีกว่านะ บางปุ่มควร มาเรมา หรือว่าจะเล่นแบบนี้ก็ได้ เอาง่ายถ้าเป็นผมจะเล่นอย่างนี้ อันเนี้ยอย่างอย่างที่ส่วนตัวอยู่ข้างๆผมจะไม่ผมจะไม่วิ่งเข้าใส่ศัตรูนะทุกคน นะ แล้วผมใช้ใช้ที่กระโดดอย่างเงี้ยแล้วแล้วศัตรูยิงยิงผมไม่โดนนะฮะก็ก็ถือว่าแบบ ผมสามารถใช้ศัตรูได้สบายๆอืม แล้วแล้วผมแนะนำนะทุกคนว่า ใครที่ชอบเล่นแบบ วิ่งเข้าหาศัตรูอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าอย่าวิ่งนะทุกคน โดยเฉพาะถือ snipe นะทุกคน ผมแนะนำนะถ้าถ้าใช้ snipe ยิงยิงศัตรูยิ่งเป็น snipe คู่นะทุกคน ผมแนะนำก็คือถ้าศัตรูเนี่ย อ่าศัตรูอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ แล้วศัตรูไม่เห็นผมเห็นแต่เพื่อนผม แล้วตรงเนี้ยมีก้อนหินอยู่ผมก็เดินมาก้อนหินแล้วก็มาตรงเนี้ยแล้วศัตรูก็ยังไม่รู้เพราะว่าผมยองมา ผมก็ค่อยยองแล้วก็ มายิงหัวศัตรู อืม พอได้นะอาจจะไม่เข้าใจนะ เอออาจจะไม่เข้าใจเลย หรือว่าใครอาจจะไม่รู้นะทุกคนว่ามันทำอย่างนี้ได้ เนี่ยถ้าใครถ้าใครอยากเอาไปลองทำเล่นก็ดูก็เอาไปทำกันได้นะทุกคนมันเป็นแบบ อย่างเช่นอย่างอยากรู้ว่าถ้าเราแอบอยู่เนี่ย แล้วเราจะมีทักษะไหนบ้างใช่ไหมว่าเราจะสามารถโจมตีศัตรูได้เลยน่ะ ถ้าใครเป็นสายเติมอะถ้าใครอันนี้ถ้าใครเป็นสายเติม กระโดดออกมากดโคโน่ ก็ยิงศัตรูอ่ะ ถ้าสายฟรีอ่ะถ้าสายฟรีถ้าสายฟรีง่ายเลย มันจะเข้าใจง่ายขึ้น เอออย่างเช่นศัตรูมันเดินทางนู้นแล้วแต่ผมแต่มันยังไม่เห็นผม แล้วมันก็มาแอบตรงเสาแต่ว่าก่อนมันหันมาแอบ ตรงเสาผมก็ยิงหัวไปก่อนผมก็ยิงไปก่อนเลย แล้วถ้ามันจะยิ่งดีถ้าศัตรูมันไม่ได้ถือปืนอย่างเงี้ย เออ โอเคสำหรับยินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบุยบุยพรุ่งนี้วันนี้อาจพรุ่งนี้อาจจะอัดคลิปเร็วหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เพราะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน